วันนี้พลอยชมพูจะมาแชร์ trick แต่งหน้าที่ใช้แล้วชอบที่สำคัญทำตามได้จริง trick แรกสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการลง cushion แล้วเยิ้มระหว่างวัน ลง cushion ยังไงให้หน้าไม่เยิ้มให้แตะรองพื้นน้อยๆแล้วก็เอามาวนๆกับฝา cushion เพื่อกระจายรองพื้นให้ทั่วพัฟแล้วตบพัฟบริเวณกลางหน้าเอาส่วนที่เหลือค่อยๆแตะไปบริเวณกรอบหน้าเลยแล้วจบขั้นตอนสุดท้ายด้วยการใช้แป้งโปร่งแสงล็อกทุกอย่างไว้มาถึง trick ที่ 2 วิธีลิฟต์หน้าง่ายๆด้วยไฮไลท์ง่ายมากแค่เอาไฮไลท์ที่เราใช้ประจำมาวาดตามจุดเหล่านี้แล้วก็blend ให้เข้ากันแค่นี้ก็จะทำให้หน้าเราลิฟต์และดูฉ่ำมากขึ้น trick สุดท้ายของเรารู้ไหมว่า cleansing เนี่ยสามารถเนรมิตอายไลเนอร์สีแปลกๆได้ด้วยนะ วิธีคือหาแปรงอายไลเนอร์มาจุ่มหัวแปรงกับ cleansing และเมื่อแปรงชุ่มแล้วก็สามารถเลือกปัดสีอายแชโดว์ที่ชอบได้เลย พอแปรงแห้งก็สามารถวน step เดิมจนกรีดเสร็จ trick นี้จะไม่ทำให้ palette สีเราเสื่อมอีกด้วย ทั้งหมดนี้ช็อปได้ที่ LazBEAUTY โซน Beauty บนแอป Lazada ที่รวม Beauty Item ของแท้แบรนด์ดังกว่า 3,000 แบรนด์ สมาชิกรับคูปองลดเพิ่ม 50%ทุกวัน ถ้าชอบอย่าลืมเอาไปลองทำตามกันดูนะ และยังมี trick ดีๆอีกเพียบเข้าไปดูผ่าน #LazBeauty เทรนด์สวยต้องลองได้เลย ใครมี Beauty Tip จึ้งๆก็แชร์ผ่าน #นี้ได้เหมือนกันนะ